ครับผมสวัสดีครับ นี่แหละครับที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับ มะกรูด ต้นสูงประมาณ 80 เซนนะครับ80 เซนถึง1 เมตร8ประมาณ1 เมตรอะนะครับ ราคา150 บาทนะครับผม ร้านต้นไม้แถวบ้านนะครับผม ราคา150 บาทเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ มะกรูดเป็นพืชที่ ใช้เวลาตอน ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ติดรากยากนะครับก็เลยทำให้การตอนกิ่งมะกรูดเนี่ย ได้ผลช้านะครับแล้วก็ทำให้มะกรูดมีราคาแพงนะครับ แต่ใบมะกรูดก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมนะครับดูนะครับใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่จริงๆนะครับจะเห็นว่าใบใหญ่มากนะครับ กลิ่นหอมนะครับผมกลิ่นหอมมากๆนะครับ ต้นนี้ก็จะเอามาปลูกไว้ที่สวนเกษตรนะครับสวนธนินนะครับ ฟาร์มธนินฟาร์มของเรานี่แหละครับผม ปีนี้ก็น่าจะยังไม่มีกิ่งตอนออกแบ่งพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ ปีนี้น่าจะยังไม่มีนะครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะตอนกิ่งไว้นะครับแล้วก็ เอามาแบ่งปันกันท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้ครับแจ้งมาได้หรือจะสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ จะสั่งจองไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะครับถึงเวลามีเดี๋ยวผมติดต่อกลับ ใบใหญ่มากนะครับดูนะครับ เป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่มากนะครับ กลิ่นหอมนะครับผมดมดูแล้วหอมมาก เดี๋ยวจะปลูกนะครับเดี๋ยวจะปลูกไว้ที่สวนครับ สวยนะครับก็ ถุงก็ใหญ่นะครับดูลำต้น ครับดูใบครับ ถือว่าใบใหญ่ กลิ่นหอมนะครับ เป็นมะกรูดกิ่งตอนนะครับมะกรูดกิ่งตอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเย็นๆจะเอาไปปลูกแล้วก็ถ่ายคลิปให้ชมกันครับผม ครับ นี่ก็เป็นต้นมะกรูดที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับใบใหญ่มากนะครับ ซื้อมา150นะครับต้นนี้ เดี๋ยวพอต้นมัน โตแข็งแรงมีกิ่งก้านเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะตอนกิ่งนะครับแบ่งให้กับผู้ที่สนใจนะครับผม ท่านใดสนใจฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ต้นมะกรูดนะครับใบใหญ่มากกลิ่นหอม กลิ่นหอมมากนะครับกลิ่นหอมรุนแรงฉุนมากนะครับ ฉุนหรือเปล่าเขาเรียกฉุนหรือเปล่ามะกรูดไม่รู้นะครับแต่กลิ่นมันหอมมากนะครับ ดูนะครับผม อันนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งในการปลูกนะครับปลูกในพื้นที่นะพื้นที่ที่มีดินเป็นดินเหนียวนะครับ แล้วก็เป็นดินที่ขาดแร่ธาตุขาดความอุดมสมบูรณ์อย่างดินเหนียวเนี่ยนะครับมันจะจับกันเป็นก้อนๆท่านจะเห็นนะครับเนี่ยฮะ เป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆนะครับครับ ครับวิธีก็คือนะครับ ให้เอาดินเนี่ยที่ดินนะครับดินที่มันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับจะเป็นดินร่วนดินหน้าดินดินทราย หรือเป็นขี้เถ้าแกบหรือจะเป็น เศษผงถ่านนะครับ ดินถุง ดินปุ๋ยหมักนะครับเอามาคลุกเคล้าแล้วก็มาผสมแล้วก็ปลูกนะครับแทนดินเดิมนะครับเสร็จแล้วเอาดินเดิมเนี่ยกลบข้างบนเพื่อช่วยให้ ดินเหนียวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการอมน้ำใช่ไหมครับมันจะอมน้ำระบายน้ำได้ช้านะครับเพราะนั้นก็เอา กลบหน้าดินไว้เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับกับต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ เสร็จแล้วเราจะหาฟางหาใบไม้นะครับ หาแกบมาคลุมโคนไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าผม ไม่เอามาคลุมนะครับเพราะจะหน้านี้มันเป็นหน้าฝนนะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะเอา ผมมีนี่อยู่ผมมีไอ้ ต้นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เอามาคลุมไว้สักหน่อยนะครับเพื่อให้ ดินมันแห้งช้านะครับ ดูนะครับผม นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการปลูกต้นมะกรูดนะครับต้นมะกรูดมะนาวเนี่ยมันเป็นพืชที่ รากหากินบนผิวดินนะครับมันจะไม่มีรากมันจะไม่ลงลึกนะครับโดยเฉพาะต้นที่เป็นกิ่งตอนไม่มีรากแก้วเนี่ยนะครับ เทคนิคก็อย่าปลูกลึกนะครับวางให้ขอบถุงที่เป็นถุงตอนที่เราซื้อมานี่นะครับที่เรา ชำไว้หรือเราตอนไว้นี่นะครับ ให้มันเสมอกับดินเดิมนะครับให้มันเสมอกับดินเดิมแล้วก็ ใช้ ดินผสมนะครับ จะเป็นดินถุงที่เราซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็น ดินปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นมาเองก็ตามหรือว่าจะเป็น ขี้เถ้าแกบหรือจะเป็นแกบเก่านะครับแต่อย่าใช้แกบดิบนะครับแกบดิบอย่าเอามาใช้นะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ต้นไม้เราไม่โตนะครับเดี๋ยวจะตายเอานะครับ หรือจะเป็นพวกเศษผงถ่านนะครับ ขี้เถ้าก็ได้นะครับเอามาคลุกเคล้าผสมนะครับเป็นหน้าดินหรือดินร่วนนะครับจะเป็นดินทรายก็ได้นะครับมาคลุกเคล้านะครับใช้แทนดินเดิมนะครับรองก้นหลุมก่อนนะครับ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็เอารองก่อนนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเก่านะครับปุ๋ยคอกเก่าก็ใส่ได้ปริมาณ เยอะหน่อยก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกใหม่ๆนะครับ แนะนำให้โรยบางๆเพื่อล่อให้รากมันเดินนะครับไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันตายนะครับผม นะครับแล้วก็เอาดินกลบนะครับให้เสมอกับดินเดิมนะครับอย่าลงรากลึกอย่าเอาลงลึกนะครับถ้าลงลึกเดี๋ยวมันจะตายนะครับเสร็จแล้วก็เอาดินเดิมนะครับอย่างที่ผมปลูกอยู่ให้ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นดินเหนียวกลบด้านบนนะครับเพื่อให้ น้ำมัน ชุ่มชื้นมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับมันไม่แห้งเร็วนะครับ จะช่วยให้ต้นไม้ ไม่เหี่ยวนะครับกรณีที่เราไม่ ได้อยู่ประจำรดน้ำทุกวันนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับผมปลูกทิ้งไว้นะครับอาศัยเทวดาเป็นคนดูให้นะครับแต่มันก็ไม่ตายนะครับใช้เทคนิคแล้วก็จะหาเดี๋ยวผมจะเอาหญ้าหวานอิสราเอลมาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ต้อง จำไว้ว่า โดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยนะครับไม่มีใครไปปลูกมันนะครับ ไม่มีใครไปปลูกมันเลยมันหล่นลงมาจากต้นนะครับแล้วมันก็เกิดของมันเองเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคง่ายๆในการปลูกนะครับก็คืออย่าให้มันลงลึกอย่าขุดหลุมลึกได้นะครับเตรียมหลุมสัก50เซนได้นะครับเพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับมีปุ๋ยรองพื้นเพื่อให้รากมันเดินดีเอาดินร่วนซุยมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่เอาปุ๋ยหมักมาใส่อะไรแบบนี้ได้นะครับเอาเศษใบไม้ใบหญ้ามาใส่เพื่อให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยแบบนี้เพื่อให้เป็นจุลินทรีย์แร่ธาตุอย่างเงี้ยได้นะครับแต่นะครับอย่าเอาลงลึกนะครับเดี๋ยวรากมันเดินไปเองนะครับต้นไม้โดยธรรมชาติไม่มีใครไปปลูกมันนะครับมันเกิดของมันเองได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาหญ้าหวานมา คลุมดินหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปตัด
เอาละครับ
ผมไปตัดหญ้าหวานมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลุมโคนต้นนะครับดูกันครับ นี่นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ มีเยอะนะครับหญ้าหวาน ใส่ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอานะครับคลุมไปเลยนะครับ คลุมไปได้เลยนะครับคลุมอย่างนี้นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการปลูกต้นมะกรูดนะครับ มะกรูดพันธุ์ใบใหญ่กลิ่นหอมฉุนนะครับผม ครับท่านใดสนใจฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีกิ่งพันธุ์แล้วจะนำมาแบ่งปันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ